มันไม่มีอะไรนะเมาแล้วมันตั้งด่านได้ไง
ตรงเนี้ยอยู่ตรงสี่แยกสามแยก
พี่ไม่ได้เมาแล้วเมาอ่ะ
ไม่กูยังไม่ส่งลูกเลยลูกกูรออยู่เนี่ย ลูกกูพ่อกูก็รออยู่
นั่งก่อน
จะมืดอยู่แล้ว
ใจเย็นมันเมา เมาตั้งด่านใจเย็นเหรอ
มันไม่ได้เมาขอจะตรวจเยี่ยวเยี่ยวไม่ออก
นั่นไง มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่อะไรใส่เสื้อปกครอง
เออ
ผมไม่รู้หรอกมันเมา
มีเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือ
ผมไม่รู้หรอกมันเมา
กับกองปราบปรามกูก็งงเนี่ยเขาก็รอ
มันเมาตั้งด่านได้ไง โอ้โหพี่ถ่ายไปเลยมันเมามันตั้งด่านได้ไง
เอาเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ถ่ายแล้วเอาลงด้วยนะ
นี่มึงดูดิมึงจะให้ทำไงนะพี่ไอ้นะพี่ไอ้ก็อยู่กูน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉี่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ผมลูกกัญชาผมลูกผู้ชายดื่มมาขอแก๊สดมหน่อยดิ
พี่รักพี่รักพี่รัก
บางอยู่เฉยๆ
แก๊สขอดมหน่อย โอ้โหหมดจัด มันไม่ใช่เรื่องอะไรมันดื่มเหล้าแล้วตั้งด่านเพื่อ
อยู่เฉยๆเถอะไปขอเรื่องขอจะกิน
มันยังกินเหล้าตั้งด่านเลย เป่าแอลกอฮอล์หน่อยป่ะ
ไอ้ออฟ
ไอ้สัตว์เป่าแอลกอฮอล์หน่อยดินั่นน่ะ
อยู่เฉยๆ
ไอ้ลุงนั่นน่ะเอาเป่าแอลกอฮอล์ ผมก็ลงไปผมก็เดินไปตรงที่ว่าเขาจะให้ผมปัสสาวะผมก็บอกอ้าวนะไม่มีห้องน้ำหรอเขาบอกไม่มีถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ได้เดี๋ยวพาไปผมบอกอ๋องั้นยังไม่เป็นไรนะผมยังไม่ปวดเดี๋ยวรอผมปวดก่อนละกันเพราะว่าผมเพิ่งฉี่มา
ครับ
ปลัดอ่ะ เขาก็เดินมาโชว์บัตรให้ผมดูผมก็บอกว่าผมไม่ได้อยากรู้ว่าพี่ยศอะไรแต่ตอนเนี้ยผมยังไม่ปวดรอผมก่อนได้ไหมเขาก็สะกิดแขนผมเขาบอกว่าไอ้น้องมีอะไรคุยตรงๆลูกผู้ชายเปล่าผมก็หันไปดิผมก็หันไปด่าดิบอกว่าเอ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไง เขาบอกว่าเป็นอาสาแต่ใส่เสื้อฝ่ายปกครองเดินเข้ามากอดคอผมบอกเฮ้ย ไอ้น้องใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกัน แล้วก็เองตรวจฉี่เองปอดเขาก็ปล่อยเองแล้วเองไม่ต้องตกใจอะไรบอกนะผมจะตกใจอะไรผมไม่ได้ผิดอะไรเลยแล้วมาพูดกับผมอย่างนี้ได้ไงแต่คนที่มาพูดกับผมอ่ะกินเหล้าหึงเลยผมก็เลยหันไปบอกเฮ้ยมึงกินเหล้าแล้วมึงปฏิบัติหน้าที่ได้ไงผมก็โวยวายดิโวยวายเหมือนในคลิปอ่ะแล้วไอ้ปลัดก็ กวักมือให้ไอ้คนที่เมาอ่ะเดินหนีไปก่อนแล้วมันก็ขับรถออกไปจากด่าน
อืมสรุปแล้วว่า คนที่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เมาเนี่ยเขาเป็นใครครับ
ไม่รู้ครับแต่ปลัดบอกว่าเป็นอาสาแต่ใส่เสื้อฝ่ายปกครอง ครับ
เรายืนยันไหมว่าเขาเมาอะครับ
โอ้โห 100% พี่กินถึงขนาดนั้นไม่เมาจะเดินหนีผมทำไมยังมีประชาชนที่จะเข้ามาเป่าเลยผมจะบอกพี่ไม่ต้องเป่าหรอกเอาไอ้เครื่องเป่าไปเป่าไอ้แก่นั่นก่อน แม่งเมา
อืม
มาปฏิบัติหน้าที่ได้ไง ผมไม่ได้ไม่ยอมตรวจผมยอมตรวจแต่ผมไม่ปวด
อืม
<laughs> เข้าใจไหมพี่
มี แล้ววันนั้นมีเป่าแอลกอฮอล์ไหมครับเขาจะเป่าไหมครับ
ไม่เขาไม่ได้เป่าผมเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่ดื่มเขาก็เลยจะตรวจฉี่ผม
อ๋อตัวฉี่อย่างเดียว
ผมก็บอกว่าตรวจผมก็ตรวจได้แต่ผมยังไม่ปวดผมเพิ่งฉี่ออกมายังไม่ถึง5 นาทีเลยเนี่ยแล้วลูกผมมารอในรถนานแล้วทำไงจะทำยังไงจะไปส่งก่อนเปล่า ไม
เสพอะไร
่ได้ขัดขืนไม่ได้เสพไม่ได้อะไรทั้งนั้นครับยินยอมให้ตรวจครับแต่ผมยังไม่ปวด
อ๋อ
เพราะว่าผมเพิ่งฉี่ออกมาโอ้พี่ ผมอายุ30 กว่าแล้วลูกก็นั่ง2 คนหลังรถจะให้ผมเสพ
ครับ ครับแล้วก็กระแสเนี่ยมันออกมาคือเหมือนว่า
เข้าใจพี่ผมเห็นอยู่เพราะว่าคลิปมันมีแค่นั้นไง
ตัวคู่กรณีที่เขาเอาคลิปไปลงโซเชียลนะครับ ก็ขับรถผ่านด่านนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
ทีนี้ปรากฏว่ารถของเขาเนี่ยไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ครับ
ทางฝ่ายปกครองของผมนะครับ ก็นำโดยผมนั่นแหละ ก็ไปร่วมตั้งด่านกับทางเจ้าที่ตำรวจ เป็นปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าตั้งกันทุกวันช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลนะครับ
ครับผม
ก็ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ขี่รถผ่านมาผมก็เรียกตรวจตามปกติ
ครับ
ทีนี้เราก็จะขอตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็ขอตรวจปัสสาวะ ก็ทางนี้เขาไม่ให้ความยินยอม ก็ผมก็เข้าใจอยู่ว่าเขาเนี่ยเสียเวลา แต่ทางเราก็ปฏิบัติหน้าที่นะพี่
ครับ ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ปรากฏว่ามันมีกรณีที่พาดพิงว่าทางเจ้าหน้าที่เราเมาใช่ไหมครับ
ครับผม
กับเบื้องต้นผมก็ไม่ปรากฏนะครับ ไม่ปรากฏว่าเมา ผมก็ดูอยู่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เมา ครับ
อืม
ไม่มีก็ยืนยันนะครับ ว่าไม่มีเบื้องต้นนะครับผมไม่ได้มีอำนาจตามพรบจราจรนะครับ ผมก็ผลักให้ตำรวจก็รู้สึกว่าตำรวจจะได้ว่ากล่าวตักเตือนเรื่องการไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนไปตำรวจไปตรวจสอบแล้วป้ายทะเบียนอาจจะอยู่ในรถตำรวจก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไปประมาณนั้นครับ